มาดูกิจกรรมช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะ โดยจังหวัดยะลาค่ะจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลให้เข้าถึงบริการทางด้านการเกษตรอย่างครบวงจรค่ะ นายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2569 โดยมีนายรุ่งโรจน์สถานในอำเภอทานโต นางวีระสมศิริรักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดยะลา หัวหน้าส่วนราชการเกษตรกรและประชาชนชาวทานโตเข้าร่วม คลินิกเกษตรเคลื่อนที่จัดขึ้นเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาควิชาการ หน่วยงานส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการผลิตพืชผลทางการเกษตร ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากล่าวว่าการออกคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่ พร้อมถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรในคราวเดียวกัน ซึ่งเป็นโครงการบูรณาการที่สำคัญตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร เพราะเกษตรกรจะได้รับบริการแบบครบวงจรในทุกๆด้าน จากนั้นค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะได้เยี่ยมชมบูธต่างๆ พร้อมรับฟังการให้ความช่วยเหลือของพี่น้องเกษตรกรจากคลินิกเฉพาะด้าน ได้แก่คลินิกบัญชี คลินิกพืช คลินิกชลประทาน คลินิกประมง คลินิกแก้หนี้เคลื่อนที่ และคลินิกดิน โดยแต่ละคลินิกค่ะจะให้บริการและคำปรึกษาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้นำความรู้ไปปรับใช้ และแก้ไขปัญหาในพื้นที่ของตนเองอย่างเหมาะสมต่อไป